สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องกังหันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกังหันจะพาเพื่อนๆ ไปดูปลาลุ่มแม่น้ำโขงกัน ว้าว เราอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ และที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่รู้จะมีปลาเยอะขนาดไหนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
แว่นซะหน่อยใส่แว่นซะหน่อยหล่อมากๆไป ปลาได้ไหม ปลายิ้ม ปลายิ้มอยู่เนี่ย หุย <laughs> เฮ้ยเห็นปลาไหมสวัสดีกังหันยินดีต้อนรับสู่นครพนม นะ
มันไม่พูด
นี่ไงปลาพูดอยู่สวัสดีกังหันสวัสดีกังหัน ยินดีต้อนรับสู่นครพนม <laughs>
มีด้วย
หืม อ้าวมีใบไม้ด้วยเหรอใบไม้โยกได้ด้วย โอ้ เห็นไหมมีเรือเป็ดด้วยเนี่ย อุ้ยนี่ก็มีปลาเหมือนกันเหรอเนี่ย
ปลายิ้ม
ปลาอันนี้ปลา ปากบึ้งปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ปลาบึกหรือเปล่าเนี่ยคล้ายๆปลาบึกเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูปลาของจริงอะข้างในเนาะ โอเคไหมอันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ฮะ
เรือเป็ด
อ๋อเรือเป็ดเหรอ เอาเข้าไปนั่งเรือเป็ดเลยเหรอ นั่งได้ไหมอ่ะ
ร้อนเกิน
ร้อนเกินอ่ะไปเราเข้าไปข้างในกันเราไปซื้อตั๋ว ดูก่อนนะคะผู้ใหญ่30เด็ก20มีอะไรครับมีอะไรครับ ไหนดูสิมีอะไรมีอะไร ปลาอะไรเนี่ย ปลา alligator <laughs> ปลา alligator โอ้ไหนซูมดูใกล้ๆสิ ปลา alligator อันนี้เหรอตะพาบน้ำลูก ตะพาบน้ำนี่ตะพาบน้ำ โอ้ ตะพาบน้ำ
ก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้เต่าไงเต่าไงเต่า เต่าหับ
เอาหัวเป็ด
เต่าเดินเห็นไหมตัวมันเตี้ยมเห็นไหม มันเดินจุ้มจิ้มมา
มาเรือ ตัดมาที่ต่อเลย
มีตัวเล็กด้วยเห็นไหม baby เห็นเต่า baby ไหมเดินมาแล้วเห็นไหม เห็นเต่า baby ไหม ฮะ เห็นเต่า baby ไหม
แล้วก็มีเต่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยเหรอนี่เต่าตัว baby นี่ โอ้เดินข้ามสะพาน ระวังตกน้ำนะ มันมีปลาเยอะแยะมากมายเลยนะ โอ้โหเดินเก่งเลยเหรอ แอร์เย็นมากๆเลยโอ้มีปลาเยอะแยะเลยอะ ไหนมีปลาอะไรมั่งดูสิ กังหัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฮัลโหล เฮ้ย ขอจับหน่อยขอนี่ไงแม่จับได้เลยเห็นไหม หันจับได้ยังโอ้จับได้แล้วเหมือนกันเนาะอันนี้คือปลาแรดโอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะไปทอดกินได้ไหมเนี่ย นี่คืออะไร ปลากดแก้ว ปลากดแก้ว กระหันดีตัวมันยาวมากเลยเห็นไหม ยาวไหม นี่ไง นี่ไงมองไม่เห็นเหรอเนี่ยลูกมันกลืนเหรอมันกลมกลืนเหรอ เห็นไหมตัวมันยาวไหม โอ้ อันนี้ปลาบู สงสารแต่แม่ปลาบู สวัสดีจ้า อันนี้มีเบบีด้วยลูกปลาเห็นไหมมีเบบีปะที่เบบีปะ อะไรอะ อุ้ย ทำไมปลาตามันโตมากเลยนะ ตามันโตจังเลย อุ้ยกระหันตัวนี้ปากใหญ่มากเลยอะ ตัวนี้ปากใหญ่มากเลย ปลาตัวนี้ปากใหญ่มากเลย โอ้อันนี้ปลาอะไร ปลากระสง ปลากระสง อยู่ พบในน้ำนิ่งและแหล่งน้ำแห่งใหญ่ครับ อุ้ย สวัสดี สวัสดี เฮ้ย ไหนเขา กรอกตากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเมื่อกี้ เห็นไหมสวัสดี ไหน อันนี้ปลากระให้อินเดียก็เฮ้ยกระโห้ไม่ใช่กระให้กระโห้อินเดีย ยังวุ่นวายอยู่กับปลาสองตัวนี้อยู่ อ่ะยังไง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 กันดี ไปเลยไปเราไปลอดอุโมงค์ปลากัน โอ้โหสุดยอดเลยทำท่าเหมือนกันเลยอ่ะ
ไซคลอยสเกลมีลักษณะบางใสและยืดหยุ่น ขอบหลังของเกล็ด
อันนี้ปลาตะเพียนทองอู้สวยอ่ะหางสวย หางเขาสวยมากๆเลยอ่ะ หางเขาสวยมากเลยค่ะเขาเป็นสีส้มอ่ะสวยจังเลยอ่ะ ปลาชะโดอุ้ยตัวใหญ่มากเลยค่ะหันดูสิ
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ว้ายมันบินมัน มันว่ายเข้ามาแล้วอะ ฮัลโหล โอ้กังหันปลาบึก นี่ตัวใหญ่มากเลยอะปลาบึกอะ โอ้ว้าวตัวใหญ่มากเลยกังหันดูสิ ว้าวตัวใหญ่มากๆเลยอะหันดูสิว้าย ปลาโอ้กังหัน ปลาบึกอะตัวใหญ่มาก โอ้ ไหนเดินข้ามสะพานสิ สะพานมิตรภาพปัง <laughs> อันนี้กระดูกปลา ซี่โครงปลาเหรอกระดูกปลาเหรอ
ไม่เหี้ย ปลาตัวนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
มันป่วยตายแล้วมันตายไปแล้ว อันนี้คือปลาตายแล้ว ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโอเค ทางออกแล้ว มีรูปใครด้วยเนี่ย <laughs> รูปคนได้นะคะกรอบละ100 เดียว อุ๊ยรูปใครเนี่ย เราออกมาจาก พิพิธภัณฑ์ปลาแล้วนะคะเราก็มาเจอกับของเล่น <laughs> ข้างๆพิพิธภัณฑ์ น้องกังหันอยากเล่น <laughs> อุ๊ยม้าหมุนแล้วน่ะ เอากังหันขึ้นไปนั่งสิเดี๋ยวแม่หมุนให้
ไม่
อะไรนะ
คุณให้กันเนาะ
โอเคแล้วมันเอียงว่านั่งอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เอ้า โยกเยกโยกเยกม้าโยกเป็นม้าโยกไปเลยไหมม้าหมุนแล้วมาเป็นม้าโยกไปเลย <laughs>
มาเยี่ยพอแล้ว
พอแล้วเหรอโอเค
เป็นยังไงบ้างคะกับการดูปลาลุ่มแม่น้ำโขงกับน้องกังหันวันนี้สนุกสนานไหมเอ่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องกังหันด้วยนะคะแล้วน้องกังหันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนอีกยังไงติดตามในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย